กลับมาบ้านบางแอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมรอบบ่ายครับบางแอน อันนี้ทำอะไรกันอยู่มื้อเย็นใช่ไหม
แกงแพะ
แกงแพะมื้อเย็น
นี่แหละที่บางแอนบอกว่าเป็นสารพัดแพะให้ผมแวะมาชิมหน่อย
วันนี้ สารพัดแพะ ใช่
แกงหัวแพะแต่ว่าใส่สารพัดอวัยวะเลย
แกงหัวแพะ ใช่ เอาไว้
มายาใส่อะไรบ้างครับนี่
มี
ใส่
อ๋อนี่
หาง
ใช่มัน
อันนี้ไส้แพะเนาะ
นี่ตับ
เนาะมีตับ
นี่หัว
หัวใส่ไปทั้งหัวเลยนะ
ทั้งหัวเลย
นี่ ดูกระดูก
กระดูก
กระดู
ค่ะ
กซี่โครง
ค่ะ
มีหางแล้วก็
มีอะไรอีกหาง
นี่
มีหาง
นี
เดี๋ยวมีนี่
่ปอดป่ะ
มีหำ
ลูกไข่มัน
อะไรนะ
ไข่
ตัวเดียวอันเดียวได้ไหม ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้
อันทะ
อันทะลูกอันทะ
แพะเนื้อมีไหม
เนื้อก็มี
เนื้อมี
เนี่ย
ทุกอย่างมาหมด
อ๋อเนื้อก็มีสับมาทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่
แกงหัวแพะแล้วเมนูอื่นที่จะกินเย็นนี้มีอะไรอีกไหมครับบางแอน
เวลาวันอีดใหญ่นี่เขาจะ กุรบานส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อวัว
แพะเนื้อแกะเนื้อวัวที่เราคุยกันเนื้ออูฐ
เนื้อแพะ อูฐถ้าเป็นตะวันออกกลางก็เนื้ออูฐได้
นะประมาณนั้นอะไรประมาณ ใช่เนื้ออูฐเนื้อแต่แพะเนี่ยมันเป็นแกงในตำนาน
มาทำเพิ่มก็ได้
นะในตำนานหมายถึงว่าถ้าศึกษาเรื่องอับราฮัม
หมายถึงว่าไอ้เครื่องแกงเราตำนานมาก
ไม่ใช่ คือตำนานหมายถึงอับราฮัมกับลูกชาย
ครับ
ตอนที่จะเชือดลูกชายเทวทูตก็ เอาแพะมาเปลี่ยนถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าพิสูจน์ความศรัทธา
แพะ ความรักต่อองค์อัลเลาะห์
อ๋อเหรอ
ก็คือนี่แหละจริงๆก็คือการเชือดแพะ
ใช่ครับ
เป็นสัตว์ตัวแรกที่ผ่านการกุรบานในวันนั้นก็ยังรำลึกต่อมาก็จะกินด้วยในประเพณีนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับกินแบบมีความรู้อันนี้
ใช่กินแบบมีความรู้
ครับ แล้วก็ระลึกถึงองค์อัลเลาะห์แล้วก็
นึกถึง ใช่ใช่
การเสียสละของอิบราฮิมด้วย
ใช่
ครับ
ใช่
ตอนนี้เนื้อเปื่อยแล้วใช่ไหมครับมะ ได้เวลาใส่ขนุนแล้ว ที่บางแอนบอกว่าผมต้องกินน่ะหากินยากอ่ะ
ไข่แพะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตักแจกก่อน ให้โต๊ะ
ได้ ได้
นี่ ไม่รู้ติดไข่มันหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร
มันสารพัด
ถ้ามีอันทะแพะไปผมขอคืนนะครับ เพราะว่าบางแอนเขาจองมาให้ผมแล้ว
อันนั้นตับแพะ
ใส่ไข่ใจเอ้ยยังไม่เจอไข่เจอไส้ก่อนใคร
เอาไส้ก่อนไส้ก่อนไส้ก่อนเอานี่ก็
เอาไส้ บางเอาไหม เอ้ยให้เจ้าบ้านเอ้ย แยกไม่ออกจริงว่าไหนเป็นอันไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกหาไข่ให้
คือภารกิจสุดยอดของวันนี้คือหาอันทะแพะให้ผมกินนี่แหละลืมไปที่บ้านหรือเปล่าอ่ะ หรือมันหดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวคงหาเจอ
ไปแล้วไข่มันหดนะ
ไส้แพะก่อนนะครับ
มันหายไป
มันหายไปไหนอ่ะ
มันหายไปไหน
มันมีกี่ใบไม่รู้
สองใบ
สองใบ
ผมนับมาแล้วผมถ่ายรูปไปด้วย ไข่หาย
นี่อะไรนี่ นี่อะไร
นั่นแหละ
อันนี้ไข่มาแล้ว
ไข่มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องให้เซียนไข่หา
อ๋อ นี่อิหม่ามเจอแล้ว อันทะแพะลูกแรก อันนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อนี่มาแล้ว
มันหด
ปกติเขาจะแย่งกันไหมอันนี้
แย่งกันเลย
แย่งกันเลย
แย่งกันเลยอันนี้ไม่เอา
เด็กๆก็ชอบมาก
ใช่
แต่ว่าทุกคนเคยกินมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
เธอมาเยี่ยมนี้เธอจะได้รำลึกว่าครั้งหนึ่งเธอมาลิบงแล้ว
ใช่ผมจำจนตายเลยว่าชีวิตนี้ผมได้กินอันทะ
แพะ
ของแพะ
ใช่
นะฮะ
ภายใต้เมนู บางแอนสารพัดแพะ
โอเคแล้วอีกลูกนี่เมื่อกี้ ผมว่าบางแอนนี่ เอาในช้อนออกก่อนจี นี่ หรือถือว่าเป็น
อภินันทนาการ
อันทะแพะร่วมสาบาน
ใช่ร่วมสาบาน
ต้องกินพร้อมกัน
ใช่
1 2 3มากินดิ ทำไมผมมันใหญ่กว่า
เชิญบางอาจ
บางอาจจะกินแล้วนะบางแอนกินแล้วนะ
บางแอนกินแล้วเดี๋ยวบางอาจ เป็นพี่ชายของผู้ชิน
จะบรรยายยังไงมันนิ่มๆยุ่นๆไม่แข็งข้างในก็เหมือนไข่แดงของไข่ไก่อ่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น คือถ้าไม่บอกอาจจะไม่รู้ว่าเป็น ของแพะ วันนี้ก็เป็นโชคดีของผมที่ได้มา ร่วมมื้อนี้ครับบางแอนแล้วก็บางทุกท่าน